โยมเบิ่งประถมไม่เฮหาจะย้ายขามาแล้วไปอยู่มาหลายหมองเสียงอีสานก็ได้ผ่านไประเบียบว่านั้นไปอยู่หันได้ถึงปี ตกมาหอดปีนี้ได้มาอยู่วงประถมดาบสอให้เป็นพระยังไม่เหลือใจให้
เออดีแล้วล่ะ
จากเอาคอยมาปั้นหรือเอามาเอียงดอกท่านบ่ดังปีนี้ท่านปีหน้า ไปโมงไหม
เอาสิใหญ่อยุติผู้ขา
ใหญ่อยู่จากที่ชิงซาว
ขี้เราห้ามห้องเด้อ
ฮะ
ห้ามห้องเด้อขี้เรา
จักว่าสิไปเรียนให้มันเมียมันลายอหย่าง
มาสิว่า
ขึ้นไปแล้วจะว่าห้องโห่โพสังกากูอยากไล่กับทอกัน
มัน
มันอยากมันตกแล้วมันขึ้นไปหาแม่มันมาจะเล่น
บัดเจ้าของไปเลยก็บอกหลอนบางแรกแต่กับเมียเอากับผัวเจ้าของกันดีคือไม่อยู่ได้ว่า
ผมไม่ได้ว่าสร้างกับผู้ข่อยก็ยังไหวอยู่แล้วคนเฒ่าจะตายยังขึ้นไปเรียนอยู่เว้ย
ผู้ใด
ข่อยนี่นะ โอ้ย
พี่น้องมาหลายงานคืนสุดท้ายงานนิ้วคืนสุดท้าย
เว้าหยอกสุดอกเว้าหยอกสุดอกผู้ใดหากินหาอยากธรรมดาไปน้องเอ้ยจังสิล่ะธุรกิจเศรษฐกิจก็บ่ดี
แมนอ่ะ แมน ใส่ซอยกัน
แม่น
ขั้นบ่มีพี่น้องไปขึ้นให้เพิ่นก็อยู่บ่ได้นี่ก็ต้องซอยกั่น
แม นมันสิมาวนออกแต่221อยู่นี่ที่โคตรแม่มันนี่ก็ได้ มันสิเอาหยังมาแดกอยู่หั่น
เอาจังสี่ซะ
กับซีซีนี่
สิไปบอกจังซี่ซี่ซี่หาพ่อค้าแม่ขายหลายคืนสุดท้ายเฮ็ดจังใดเพิ่นจังสิขายของดี
จักหลายบ่หลายจักดีบ่ดีลูกศิษย์อยู่บ่เหี่ยวหลังลาน
เพิ่นทอดโดน
เปลี่ยนน้ำมันแล้วเปลี่ยนน้ำมันอีกอยู่หลังลานว่าแต่น้ำมันดำกว่ามันน้ำมันเคียงกันโลด
อยากขายดีเพิ่นว่า
อยากขายดีบ่ยากอยากขายของดีมือสุดท้ายจักน้อยนี่เบิดก้อนหมอลำเลิกเอาข้าวตาตะมาไปใส่
ฟ้า มาสิดีโพดแท้
ดีโพดดีโพดเครื่องเหรียญมื้อนี่ละขายดีบัด
ทอง เออทองยากปานไหน
จื้อเอาเด้อไม่ออกยางคือทั้งหนากระไรมาแตลายบาทมาพี่น้องมันใส่สอกับนี่
แม่นแม่นแม่น
พี่น้องเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพไม่ขายของนี่อยากขายดีจื้อเอา
ฟังให้ดี
ให้เขาเซ็น
เอาขายดีแล้วสิผู้ขา
โอ้ยเบิดแต่เดี๋ยวนี้แล้ว ไม่ปานนั้นแหละกันว่าได้เส้นเลย
เดี๋ยว
ฮะ
ขอของเหรียญสาวนะ
เนี่ยไปใส่กันไม่เอาแตะของดีแล้วข่อยเลยเจ้าก็ใส่สูตรรอแต่มันเมียมาก
พูด
<laughs> สมือก็มาใส่รอปะนี่
บ่แม่นข่อยไปตากเขาข่อยใส่สุดนี่แหละตากเขามาตาบ้านบ่ได้มาตาบ้านบ่ได้ตากเขา
ฮะ โอ้ยนี่แหละซุ่มตากเขาเลยนะแต่มายางของอยู่มือเศร้านี่
มาสิว่า
มันบอกกูแม่แม่มือเศร้าไปบินบาทของใครตัวบาทบ่ควม
เอา
ตากกระตากจังหวัดทาง
เอากับ
อ้างสั่งดิ
อ่านหยัง
ตากอยู่ในวัดผู้นี้คณะคนน่ะเต็มเดินวัดอาญะ
หือ เออ
โอ้ยก็มากู้เอาได้ไม่ออกมาสั่นก็เยอะแต่ตากกากตากแน่ละมันขวางทางไปทางมาสั่น
เพิ่นว่าจังไดบัดเนี่ย
โอ้ยตากแล้วก็บ่ไปใส่ดอกก็จะดึงหอมๆมาจังหันนั่นล่ะปะนะ
เจ้าว่าจังไดบัดเนี่ยลูกพี่
ปีหน้ากูสิเท่หลายบ่เก่าดอกปูนมาได้บางที
ของเล่นสาวมาเร็ว
เจ้าเฉียวม่นกับบังบริฟิกรีกาลเวทหรือคาถาลิ้นท่องม่นกันใจกันล่องกันมีดกันผ้ากันนากันเปิดไปกันขึ้นหมาบ่เฮาศอกเขาแหลมคมบายนมสาวห้องหลอดปองหายโตยูโดคาราเต้จระเข้ฟาดหางกำลังภายในมวยไทยมวยจีนดำดินมุดน้ำหลอดงามลุยไฟเล็กไหลหายแหวกตีบ่แตกแท้บ่เข่าเดาบ่มีไอ้เจ้า
อันสุดท้ายอันเดาว่าเมยครับ
อันสุดท้ายอ่ะ
แมน
กินเอ็ม150 2 ขวด
เอาได้ผลเลยดิ
จักได้ผลบ่ได้ผลหรอไม่ได้ลำไพ่ได้เสียว่าแต่บ่เป็น80โตคนนี้ว่ากัน ขนาดลำไพ่ได้ทั้งเสียเนี่ยนั่นเราให้ผัวเรากินมือละ2 ขวดนี่เราได้ขึ้นละ15เทียมเลย
ปาดลูกเมา15เที่ย
ลูกมะเหี่ยว
อ่อนซ่อน
อ่อนซ่อนครับพี่น้องซุ่มแพ้เฮามือสุดท้ายอ่อนซ่อน
อ่อนซ่อนหยัง
อ่อนซ่อนซุ่มมาญาติกันปูสาดใต้ท้องรถนี่ไหม
เพิ่งไก่อยากเพิ่งไก่นี่หลวงพี่
โอ้ยอยากเบิ้งก็ดีอยากเบิ้งผลแล้วพ่อย่านตายได้เป็น
เอา
เอาหัวมนเข้าไปใต้ท้องล้อเขาหมดเลย
อันทิพหล่อห้องนี่บอก
เออปาได้สิกลางปาได้สิกลางหมดเลยเขียวมาเล่าที่ต่างหากมันเลยไป
บ่เป็นหยังครับ
นั่นไอ้พวกมันเขาว่าโพดที่ห้องกากายุบปอบตัดใส่มัน โอ้ยกูจะกลับไปเป็นเล็กน้อยอีกเด้
ไม่จะต้องไปยุทธาแล้วมันจะมาเป็นเด็กหน่อยอย่างอีก
ก็จะไปคืนน้ำหวดรถหวดล่าอะ
เอาเรียบร้อยแล้วสารพัน
ฮะ
เสียเจียงน้องใต้ครับพันตำรวจโทมงคลเจียงภูเขียว
เสียเจียงผู้เฉียว
แม่นครับเพิ่นไปเป็นรองผู้กำกับอยู่ทางกับมาลาไส
ถูกต้องแล้ว
ฝากเอี่ยมเสงชุมแพมา
เยี่ยมเสียงสุแปรมาเอาสารพันมาโซ่เลย
มา มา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 
มักหลายมักหลายสารพันเนี่ยไป
ลองให้ได้เด้อสารพัน
ยี่ได้ลองมาได้คนไรแม่งไปที่ทราบ
อีอย่างอีก
นางสาวดักแด้ร้อยชุด
คนแรกเลยครับพี่น้องชุมแพ
ปัจจุบันเขายังมีชีวิตอยู่แต่เขาเป็นโรคเกา เกาขึ้นวันละ8 รอบ
มีเดียว
เดินกายไก่ไม่ได้ล้มถ่วนเลย
เออ
เดี๋ยวจานเติงเศร้าสะก่อนจานเติงเศร้าเศร้าเศร้า
เศร้าก่อนเศร้าก่อนเศร้าก่อนจานเติงเศร้าก่อนเลี่ยเลอมันนั่นเศร้าซะก่อน
ไปเศร้าหาแม่มึงมันได้ขี้เพราะแห้งหรอก
ว่างหันมีการเข้าใจผิดกันแล้วเด้
เข้าใจผิดที่ยังเพี้ยน
พ่อใหญ่หนาวเลือนบ้านเลือนเมี่ยงห้อมผ่าเหลียงเหลียงตัวสูงมากอยู่นี่
เนี่ย
ฮะ
บ่แม่นพญายหนาวเด้หลวงพี่พระ
เอาผ้าที่ห้อมผ่าเหลียงเหลียง
พระ
อีพอตัวนอนอย่างเงี้ยห้อมผ่าเหลียงเหลียงกูก็เอิ้นอีพอสัน
เล่าหนาวได้อีพอน่ะ
เอาห้อมเหลียงก็กันตัว
คนละอย่างคนละอย่าง
แมนเซียว
โอ้มันคนละอย่างเนาะ
ว่าจามึงคือสีแต่บอกเศร้าเศร้าจุดปุดเลย
เศร้าตัวมันเบิดรอบอีขี่ขา อันว่างหันมันอันประวัติคนตายที่หลวงพ่อ
เอามึงก็ตายดิ
นี่
เอาตายบ้านพ่อมึงสิเว้าได้สิเนาะ
โอ้ยกระจับแต่ท่อนี้กันแสงวันวันถือได้สายสิญจน์พระอ่านประวัติจังซี่มิตรกุจิตีแตกพวกเขาเม่มเท่านั้นแล้ว
ศิลปะสิมาถือน้ำกูเห็นหยังกูเสียวไปลามงัว
เอาเสียกนี่นะไปล่ามหัวสายสิญจน์นี่
กันตัวกูซื้องัวเบิดกูว่ามีเงินซื้อเสียกแม่
เอาไปสะ
กูไปพ่อสายสินหอยอยู่ข้างทาดกูเก่าไปลามงัวมันสิผิดผู้ใดอยู่หัน
เอาแล้วเจ้
กันปอบได้พร้อม
โอ้
ปอบหลายดีอยู่บ้าน
ปอบเก้าตัวอยู่บ้านน่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เหลือจักตัวล่ะ
เฮ้ย
เหลืออยู่ตัวเดียว
เอาแปดตัวนึงไปใส่
แปดตัวนึงกูกินเบิดแล้ว
โอ้ยหากินเท่า
อีปอบโอ้ไอ้
เฝ้าให้มันดีๆได้เดี๋ยวกูจกตับเอาดิ
ไหว้พระก่อน
ไหวก้อนติ
เออ
อาลาหังสัมมาสัมพุทโธ
ละหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะว
ภะคะวา
เดี๋ยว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 
า พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
เดี๋ยว stop ก่อน ก่อนสิไหว้พระคือว่ากราบก่อนนะเนี่ยคือครัวอะไรครัวว่าขึ้นโลดด้วยเนี่ย
มันอันนี้หาละภาคกูเห็ด อุ้ยกลับ
กราบพระซะก่อน
ทุจ้าทุจ้าทุจ้า
ทูจ้า
ไหว้ไปยังทั้งเลี่ยผุนพระอยู่
สบายเจ้าก็จอดเบิ้งเฮาอยู่
โอ้นี่ตีมันหามาให้แต่เยี่ยมเสียงชุ่มแพ้สารพัดน่ะ
แม่นแล้วพวก
จ้า
โอ้มา
ผู้คอยนี่สารพันมวนตัว
เออ
ดีโอ้มาได้ไหนล่ะผู้ที่แรกเลยนะ
โอ้ยมาว่าไกลดอกมาจะไกลๆนี่ละ
โอ้บ้านไหนล่ะ
อย่าไปไกลเดี๋ยวขาบข้อเอาดิ
อ๋อบ้านนี้ยังได้ยับไปไกลข้ามข้อนี่ล่ะ
บ้านกุดแค
โอ้ เขาก้อนโมแต่เมื่อเนี่ยผู้ที่สองดิมาตาบ้านไหน
ไอ้มาตาบ้านไอ้บ่สร้างเวียกสร้างงานหยังดอกแต่งตายตะตู
เอาบ้านนี้ยังบ่สร้างเวียกสร้างงานแต่งตายตะโต
โน่นสาวเอ
เอ้อย่างเดียว
แม่นแล้วไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
อุ้ยบอกดีเนาะ
นุ่นสาวเอ
เอาผู้สุดท้ายดิผู้ที่สามดิ
อิหยัง
เจ้ามาตาบ้านไหนเจ้านะ
มัตตาบ้านนี่ล่ะ ถ้าเกลือกีหอมหอมคือสิแซ่บ
บ้านนี้ยังใต้ใหญ่เจียมหอมก็สิแซ่บ
ว่างหูกวาง
มันสิแก้มเราตัวยี่ห้าเนี่ยกี้หูกวาง
ย่านได้ย้ายบ้านนี้อยู่
เอา
ไปใส่อีก
ง่ายไปใส่ได้เจ้
เอาเห็นมึงมักสวยมักงามแล้วกูสิย้ายแม่มเลยรถนั่นแล้ว
ง่ายไปใส่
ย้ายไปบ้านบ่ต้องใส่สบู่บ่ต้องใส่ผงซักผ้า
บ้านหยัง
บ้านหยัง
บ้านโน่นสะอาด
บ่ได้ซักผ้ายาก อู้ใครโยกข่อยว่ามันคนแถวนี้ดอกข่อยว่าเขามาประจำการออกพรรษานี่ล่ะ
โอ้
อยู่บ้านไหนดอกปู
คู่บ้านเป็นยาต้องไม่ออกบ้านข่อยอ่ะ
บ้านหยังเนาะบ้านเป็นยา
บ้านฝาง
ฟางแดง
บ้านฟาง
น้ำแดงก็ตรง
เออ
ตัวอ่ะมาแล้วก็ล่องโลดบาน
เอาว่าสิย้ายบ้านอยู่หรือร่องเราสิ
เอา
เอาง่ายเบิ่งกันนะ
บอกกูข้านย้ายกูขึ้นบ่ออก
จังง่ายสิพาง่ายไปอยู่น้ำบ้านสไลเดอร์
ว่าจังไหนก่อน
มาล่องโลดล่องเลยมาล่องเลย
ร่องจังไหน
เอามายังก็ล่องกันนั่นแหละเนาะ
ฟังก่อนท่านทั้งหลายทางหญิงชายมาฟังทางนี้ พวกฉันมาวันนี้มาหาสีบ่ได้มาฟังลำ มาหาสีบ่ได้มาฟังลำ
เจ้าคือว่าเป็นซาน
เอาหลวงพ่อว่ามาจะได้ลองจังสั้นเนาะ พวกฉันมาฟังลำนี่บางหนาที่ส่วนมากขอพ่อขอแม่มาบ่ได้มาอยู่
เออ
แต่เดี๋ยวๆก็กันหาเซิงนะคะ
เสียงตุ้มแพ้เนี่ย
อยู่ในเรียกกับพี่คือกันแหละ
เออ
โอ้ยความหมายข่อยว่าเจ้าก่อนเนี่ยมาโซ่พี่น้องว่าสันดอก
โอ้ตีว่าจังสั่นเนาะ
โอ้กับว่าเนาะ
ขันว่าหูจักข่อยสิตั้งหัวคอให้
ตั้งให้แน่
เพราะว่าร้องดีนี่มีรางวัลข่อยแจกเลย
โอ้
ข่อยมานมันกระถินน่ะ
โอ้จ้า
ปาด
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะ
โอเค
เอาจังสี่ก่อนเงินดิจิตอลนี่รอบสองกำลังสีมาเนี่ย
โอ้
โอเค
หมู่เจ้าได้เงินผู้ละหมื่นละหมื่นนี่หมู่เจ้าเสียไปเฮ็ดหยังมาสั่นต่อไป
อันนี้มันที่ว่าไงเขามีหัวขอแล้วเอาลุย
เฟสสองคนละ10,000 บาท
โอเคลุยมึงขึ้นหัวเลยเพื่อน
ให้คอยขึ้นหัว
ใช่แล้วเพื่อนรัก
ก้มลงเอีย
ขึ้นขึ้น
เอา ตามสบาย อีห้ามหกหีมึงไงเหรอ
ใส่ผักอีตูน้ำไปเด้อ
ใส่โพดใส่พระอีเลิศมันข้าวหลายหมายถึงว่าขึ้นหัวสารพัน
ให้ร้องก้อนมาจัง
กันนันลาเข้าศัพท์ภาษาสารพันก็ขึ้นหัว
นี่ มึงไอ้กูซื้อตั๋วเรียกออกก้อนกูเรา
เลี่ยออกกับซามเขากูจะพาไปเลี่ยข้างหลังก็ได้ดอก
เรียกจังไหน
เลี่ยตู้เย็น
นี่หาเบิ่งซะก่อนเลี่ยตุด
ยังเลี่ยตุด
นั่นเลี่ยตุด
ลอง
เอาเขาลองก้อนตีใหญ่ สารพานเงินดีจีตอนคันใดมาที่ทุ่มผู้ชาย
โอ้
กินเหล้าให้เมาไม้แล้วเอาผู้ชายละไปสีรีสอร์ท
แล้วเอาผู้สายละไปสีรีสอร์ท
จุ่มนั่นมากหลายจุ่มนั่น
เสริมคางเสริมดังเสริมตาเมื่อถึงหน้าละสิเสียจากบาท สูงยาวข้าวอาดลาดสิเสียจากบาทท่านผู้เสริมหีนำสิเสียจากบาทท่านผู้เสริมหีนำ
พระยางก้อนพระยางก้อน
เขาบอให้
อย่าเฝ้าร้องมึงอย่าเพิ่มร้องคนสิหัวเบิดก่อน ก็หยุดตก
จากเฮียนนท์
เฮียนนท์
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณเฮียนนท์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณไผ
ใครเอ่ย
น้องนงขอบคุณท่านรองเหน่งแห่งโนนศาสตร์และก็ขอบคุณพระอาจารย์ สุภจารีขุมคำท่านนาสุภจารีขุมคำด้วยนะคะเอา
จานยัง
จ้า
การน้ำฮอนไม่มีเลยกินน้ำฮอนเลิศเลิศขอบคุณมากๆพร้อมแตงโม3 ลูก
อาที่ไผบัดนี่
เอา
ที่มึง
ผู้ที่สาม
คอยบอก หาสุปปอดมึงเอ้ยเนาะ
บ้านหูกวางบ้านหูกวาง
แม่หยังอีก
เขาบอให้เสริมหน้ามึงเป็นบ้าสมบออีหา หน้าตาคือจังลิงกูสิบอกอุ้งอิงเอาเงินคืนอยู่
บอกอุ้งอิงเอาเงินขึ้นอยู่ฝันเอาคันได้ขึ้นกูเบิดแต่มือแรกคน
เอา
เอาคือเหมือนไปถึงเงินตั้งหมื่น
บ่เบิดจังไหนเจ้านี่หูข้าวไปถ่ากูอยู่ตัวATM หยอดไปแล้วเขาก็ลัดเอาเบิดเนาะ
ที่ห้าพันทองมือ
ยางคล่องแล้วเว้ยเศร้าเป็นเก่าแล้ว
เจ้าตัวเห็นเงิน
เอารับปัจจัยจะเข้าก่อนกูมากินมาทาน
ขอบคุณค่ะ
เอา
กองอำนวยการนี่ตั้งอยู่โฮมสำสาไปสิมาทำท่านในด่วนมาทั้งพี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมูสัตว์ทั้งหลายเขาเอิญ
เอาอยู่ขั้ว
ไป
มึงว่าผัก
บอกว่าอีนั่น
โอ้สบุกขนขิ้งลูกเลย ใกล้แล้วใกล้สิพ่อคาเรียแล้วลงไปนี่กว่ากูสิไปเล่นมันน่ะ
โอ้ยสะอ่อนผักสิปิวเวิบเวิบเด้อเนาะขอบคุณค่ะ
เออเรียนก็สิปิวเวิร์นเวิร์นขอบคุณหลายๆค่ะ
คุณค่ะ
มาเฮ้า
เอา
เอาฟัง
วางไหน
รัฐบาลที่ขึ้นขี้ก็สูงเสมอ
เอาพักกะสิร้องเด้อ
รัฐบาลแจกรอบแรกเขาให้แต่สุ่มปอบาง
อ้าว
ห่วย
จังแมนค่อยสงสารสุ่มหีเขียวบ่ได้น้ำหมู
ซุ่มหีเขียวแล้วบ่ได้น้ำหมู
เอาขอเสียงคนยังไม่ได้เงินดิจิตอลหน่อยเร็ว เยอะแยะ
ป้าดหลายหลาย
นี่ละซุ่มห้องดังๆเขาเอิ้นว่าซุ่มหีเขี้ยว
ไม่ มันเป็นซุ่มปอบางที่สัน
เอาบอละเนาะฮือ
ปอหยัง
เขาเอิ้นไตไก่
โอ้โห
อ่ะ
ไม่ยังล่ะ
ว้ายก็มีรางวัลให้อะเนาะ
เออ
ว่าแม่นพัก
มันมาจากหัวตั้งหัวเสียงติ
ถูกต้อง
เอี่ยมเสียง
โอ้เอี่ยมเสียงเนาะ
หัวเสียงมันห่างสรรพสินค้า ที่หาอยู่กรุงเทพ
เพิ่นร่วมมาให้แล้วอยู่ในซองนี่
ป้า
มื้อนี้สามคนปั่นกันเม่น
หนาลื่นตึนขนลุกคักกูเอ้ย
หาหมองขี่บ่ได้ติ
เออ
มากูสิแบ่ง
บอกว่าให้กูแบ่งซะในฐานะที่กูอาวุโสก็มึง
เอา
มึงจะไม่หยาดกัน
เอาแบ่งซะนะ
ได้ผู้ละพันมากับ
ปันปัน
จะไม่เหีย
สนแบงพันกูเห็นสนแบงพัน
สีม่วงๆเลยแม่นบ่
สีม่วงมันพองสีน้ำตาล
เอากระม่วงสองอันเลย
สนแบงพันพอ
เออไปไว้จะออก
อ้าว
เอา
แบงพันมันเสียไปใส่บัดนี้ ไม่โอ้เพิ่นให้รายละเอียดว่ามึงได้เท่านั้นเท่านี้นะ
เออ
มันเสก
กูสิได้หลายแสนอยู่ดอก
ขอแสดงความยินดี กับทุกท่านทั้งสามคน
รถเฝ้าเปิดอีควาย
ไปไว้ไปอยากได้
ที่จะได้เป็นเจ้าภาพถวายผ้าป่าคนละ200,000 บาทในวันพรุ่งนี้
ตกเอาตัวรอดเอาตัวรอด
ขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกแรงใจครับพี่น้องชุมแพขอนแก่นพี่น้องผู้ใหม่ให้ใจมือเรียงงานนิ้วครับคืนสุดท้ายของพี่น้องชุมแพเนาะปฐมบันเทิงศิลป์ครับเราสืบสานศิลปวัฒนธรรมของพี่น้องทุกๆจังหวัดเมื่อนี้พาพี่น้องไปนครพนมไปเป็นประเพณีไหลเรือไฟของพี่น้องเมืองนคร นครพนมประเพณีอันยิ่งใหญ่ ไหลเรือไฟสองฟากฝั่งลำน้ำโขง น้อมบูชาแม่คงคาด้วยมั่นคง ลำน้ำโขงได้หล่อเลี้ยงเคียงข้างเรา พร้อมพระธาตุพนมตั้งตระหง่าน อยู่คู่บ้านเมืองนครหลายสมัย น้อมบูชาเพื่อยึดเหนี่ยวในดวงใจ หนุ่มสาวได้มีคำมั่นในสัญญา พี่น้องเอ้ย จากว่าในบอนบัตรประเพณีสำคัญทางอีสานดอกดังว่า เพิ่นว่าไหลเรือไฟใต้ประทีปหุงแจ้งบูชาหน่อพุทธองค์ ลำน้ำโขงบอนคนโขงคือไหลสองเวียนหา ชาวพลาอีสานเฮาสืบสานบ้านว่า บ่าวสาวใดมีสัญญามั่นกัน คือความฮักผูกมั่นสัมพันธ์เกี่ยวเกี่ยวดอง พรหมลิขิตขีดปองได้ผูกมิตรไมตรี เอาวาลีเป็นพยานกล่าวขานเห็นแจ้ง ตกยามแลงมายืนเฝ้าเคยเหงาใจก็ได้โศก เปรียบคือเฮาเอาบ่วงของพันใจผูกไว้บ่มีได้ว่าสิลืมพี่น้องเอ๋ย ร่วมสืบสานงานประเพณีไหลเรือไฟของพี่น้องเมืองนครโดยพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีอาร์ตี้ธนาทิพย์ และหลานสาวหลวงพ่อพระใสเมืองบั้งไฟนาคา นางเอกสาวอยู่รีพร